ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับการพยากรณ์อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาประจำวันที่ 3 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2567 กันนะครับ ครับจากแผนที่อากาศเราจะเห็นได้ว่ามีร่องมรสุมนั้นพัดผ่านอยู่บริเวณภาคกลางและภาคตะวันออกนะครับลักษณะแบบนี้ทำให้บริเวณภาคกลางและภาคตะวันออกของประเทศไทยนั้นมีการกระจายฝนที่ดีและมีฝนตกหนักที่หนักมากที่เกิดขึ้นนะครับ ในขณะเดียวกันก็มีลักษณะของบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนนั้นแผ่ลงมาปกคลุมทางด้านตะวันออกของภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยนะครับลักษณะแบบนี้ทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนลดลงและอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยนะครับแต่สำหรับภาคเหนือนั้นยังคงมีฝนเกิดขึ้นอยู่นะครับและอาจจะมีฝนตกหนักเป็นบางพื้นที่ได้เนื่องจากยังมีลักษณะของลม ตะวันออกเฉียงใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดเข้าหากันอยู่นะครับโดยเฉพาะทางด้านซีกตะวันตกของภาคเหนือนะครับ และในขณะเดียวกันนะครับ พายุกระท้อนนะครับ ไต้ฝุ่นกระท้อนตัวนี้นะครับยังคงอยู่บริเวณทางด้านทะเลจีนใต้ตอนบนและมีแนวโน้มจะเคลื่อนตัวไปทางด้าน ไต้หวันมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ครับมาติดตามพยากรณ์ฝนสะสม 24 ชั่วโมงในช่วงของวันที่ 3 ถึง วันที่ 4 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2567 กันนะครับในวันที่ 3 นะครับจากแบบจำลองก็จะเห็นได้ว่าบริเวณที่มีฝนนั้นส่วนใหญ่อยู่บริเวณทางด้านซีกตะวันตกของประเทศไทยนะครับและอาจจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากที่เกิดขึ้นได้ด้วยและภาคตะวันออกเองก็ส่วนมากจะเป็นตามชายฝั่งนะครับ แต่ส่วนทางด้านภาคใต้เองนะครับมีการกระจายฝนเพิ่มมากขึ้นนะครับและอาจจะมีฝนตกหนักเป็นบางพื้นที่สำหรับในวันที่ 4 นะครับฝนประเทศไทยตอนบนนั้นลดลงนะครับแต่ส่วนภาคใต้นั้นยังคงมีฝนใกล้เคียงกับวันที่ 3 อยู่นะครับ ครับมาติดตามในเรื่องของคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยในช่วงของวันนี้กันนะครับ เนื่องจากลมที่พัดปกคลุมทางด้านทะเลอันดามันและอ่าวไทยของเราในช่วงนี้มีกำลังอ่อนอยู่นะครับก็ทำให้บริเวณคลื่นลมทั้งทะเลอันดามันและอ่าวไทยนั้นมีคลื่นสูงอยู่แค่ประมาณ 1 เมตรนะครับ ครับสำหรับพยากรณ์อากาศตามภาคต่างๆดังนี้นะครับภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักที่หนักมากบางแห่งนะครับโดยเฉพาะทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ตากสุโขทัยกำแพงเพชร อุณหภูมิสูงสุด 30-32 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 21-23 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝน20%ของพื้นที่และอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศา อุณหภูมิสูงสุด 29-32 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 19-22 องศาเซลเซียส ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาท กาญจนบุรีราชบุรีสุพรรณบุรีนครปฐมสมุทรสาครสมุทรสงคราม และลพบุรีสระบุรีนะครับอุณหภูมิสูงสุด 31-35 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และสงขลา อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัด ระนอง พังงา ตรัง และสตูล อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส ครับในระยะนี้นะครับ เนื่องจากยังคงมีร่องมรสุมที่พาดผ่านอยู่บริเวณภาคกลางและภาคตะวันออก และประกอบกับมีแนวลมพัดสอบ ของลมตะวันตกเฉียงใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ ที่พัดสอบกันอยู่บริเวณภาคเหนือนะครับทำให้ในบริเวณดังกล่าวนั้น มีฝนตกหนักที่หนักมากที่เกิดขึ้น ก็ขอให้พี่น้องประชาชนในบริเวณดังกล่าวนั้นระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง และฝนตกหนักที่หนักมากที่อาจจะขึ้นในระยะนี้ไว้ด้วยนะครับ สามารถติดตามข่าวอากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับในวันนี้ สวัสดีครับ